หลายท่านก็อาจจะ คุ้นเคยกับการ กำหนดจุดแล้วนะ ก็มีหลายท่านอีกเช่นเดียวกันที่ยังไม่เคย ได้ยินหรือว่า ยังไม่เข้าใจ คือเวลาเราอยู่กับ ลมหายใจเข้าออก พอไปนานๆเนี่ย ช่วงของลมหายใจออกเนี่ยมันจะยาว มันจะมีช่องว่าง ก่อนที่ลมหายใจเข้าจะเข้ามา ปรากฏการณ์ตรงนี้มันทำให้ความคิดมันแทรกแวบเข้ามา หรือว่าความเผลอมันแทรกแวบเข้ามา อันนี้วิธีการของครูบาอาจารย์ท่านก็ ใช้วิธีในการที่ เคลื่อนความรู้สึก เคลื่อนความรู้สึกไปตามจุดต่างๆโดยกำหนดลมหายใจเข้า ลมหายใจออก แล้วก็มาที่ สะโพกขวา ลมหายใจเข้าลมหายใจออกมาที่สะโพกซ้าย ลมหายใจเข้าลมหายใจออกมาที่ก้นย้อยขวา หายใจเข้าหายใจออกมาที่ก้นย้อยซ้าย หายใจเข้าหายใจออก มาที่ข้างหัวเข่าขวา หายใจเข้าหายใจออกมาที่ข้างหัวเข่าซ้าย อันนี้ก็เป็น เทคนิควิธีการในการที่ทำให้จิตของเราเนี่ยไม่จมแช่ จิตมันจะมีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอด อันนี้ก็เป็นวิธีการ แต่จุดต่างๆเนี่ยมีเยอะกว่านี้ แต่ถ้าของหลวงปู่ทองนี่ก็จะมี28จุด แต่ที่อาตมาไปที่พม่าเนี่ย ท่านแนะนำ ว่าไม่ต้องเยอะ ถ้าเยอะแล้วมันจะเฟ้อ มันจะฟุ้งซ่าน ให้พอสมควร แต่พอเรากำหนด ตัวนี้มันมีผลดี มันมีผลดีที่เราไปเจอสภาวะอะไรบางอย่าง อันนี้ก็เป็น เทคนิค คือถ้าเราสังเกตดูเราอยู่กับลมหายใจอย่างเดียวเนี่ย มันจะค่อยๆซึมค่อยๆซึม ซึมแล้วก็เผลอ ซึมแล้วก็วูบไป แต่ถ้าว่าเรามากำหนดจุดแทรกเข้ามาเนี่ย หายใจเข้าหายใจออกอาศัยตอนช่วงหายใจออกในเสี้ยวของวินาทีเนี่ย ส่งจิตมาที่สะโพกขวา พอหายใจเข้าหายใจออกอีกทีส่งจิตมา สะโพกซ้าย หายใจเข้าหายใจออกอีกทีหนึ่งมาที่ก้นย้อยก้นย้อยก็คือก้นที่เรานั่งทับนั่นแหละ ก้นย้อยขวา หายใจเข้าหายใจออกมาที่ก้นย้อย ซ้าย แล้วก็มาข้างหัวเข่าขวาข้างหัวเข่าซ้าย เอาแค่นี้พอก่อน อันนี้ก็ กล่าวมาเป็นพื้นฐาน ให้เห็นว่าโอ้วิธีการกำหนดมันยังมีวิธีการอื่นอีกนะสำหรับคนที่ยังไม่เคยรู้ คนที่รู้แล้วก็เป็นการย้ำเตือนว่า เรายังต้องทำแบบนี้ด้วยนะ